สวัสดีจ้า พบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ คลิปนี้เรามา Random กันเนาะ ดูภาพรวมดูพลังงานรวมนะ ดูดวงโดยรวมนะจ๊ะ เรื่องดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูกันซิว่าเรื่องดีๆเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะ เรื่องดีๆเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ เป็น Random นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเล่นๆ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสนะ ดูแบบ ดูไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ดูเพราะไม่รู้จะดูอะไร เราก็มาดูช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงกันก็ได้เนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ โอเคไหม เรื่องดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วยนะ ถ้าคุณเชื่อคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบ ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ หรือว่าไม่เชื่อเรื่องการทำนาย คุณก็สามารถเลื่อนคลิปหรือปิดคลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคไหม เรื่องดีๆใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาใบแรกเลย ไพ่พระขึ้นมาใบแรกเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรเนาะ มองเห็นพลังงานของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มองเห็นพลังงานของคนที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์ มองเห็นพลังงานของคนที่ มี ศีลธรรม คุณงามความดี มีบุญ มีบารมี มีของดีติดตัว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ หนุนนำโอ้โห พลังงานของคนที่ชอบอ่าสวดมนต์ ชอบไหว้พระ ชอบปฏิบัติ พลังงานของคนที่ชอบเข้าวัดเข้าวา หรืออาจจะชอบทำพิธีอันเป็นสิริมงคล เนาะ เป็นพลังงานของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย guideline คอย support คอยสนับสนุน คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเลย เป็นพลังงานขึ้นมาใบแรก เป็นพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ โอ้โห เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะ เรื่องดีๆใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ อ่ะ ความสำเร็จ ความชัดเจน ชัยชนะต่อปัญหาต่ออุปสรรค สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงคู่เคียงข้าง เออ เนาะ กำลังผ่านพ้น เออ ต่อเรื่องราวปัญหาใดๆไปได้นะ ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง โอ้โห ครอบครัว บุตร บริวาร ข่าวดี เรื่องดี สิ่งดี สิบถ้วย สิ่งดีเกิดขึ้น เรื่องดีเกิดขึ้น บุตรบริวารครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เนาะดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน โอ้โห ดีนะ บางคนกำลังจะได้รับข่าวดีนะ เรื่องบ้านหรือเปล่า บางคนจะซื้อบ้านหรือเปล่า บางคนจะสร้างบ้านหรือเปล่า บางคนจะมีข่าวดี อะไรเข้ามาหรือเปล่าในเร็วๆนี้ เออ เนาะ หรือว่าบางคนคนในครอบครัวก็กำลังจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะ ความสุขอะ ความสุขอะ ข่าวดีเรื่องดีสิ่งดีแน่นอนที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ เออ ในบ้านมองเห็นพลังงานของบ้านเรือนของคุณน่ะ อ่า เป็นสิริมงคลด้วยนะ มีของดีอยู่ในบ้านด้วย เออ นะ บอกได้เลย มีของดีมีสิ่งดีคุ้มครองอยู่ในบ้าน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย อาจจะเป็นพระ อาจจะเป็นเทพเทวดา อาการงานจ้ะ การงานจ้ะ ความสุขความสมหวังความสำเร็จการงาน เนาะ เติบโตนะ มี passion มีไฟช่วงเนี้ยนะ แล้วช่วงเนี้ย สิ่งที่ขอสิ่งที่อธิษฐานเอาไว้ก็จะสมหวังด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ การงานของคุณมีโอกาสเติบโต การงานของคุณมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองหยิบจับการงาน ช่วงนี้อาจจะมีไฟ ช่วงนี้อาจจะมี passion ในการทำงานนะ ช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์ด้วยในการทำงาน เออ นะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ช่วงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องการงานด้วยเนาะ การงานที่ดี ข่าวดีเรื่องการงานที่กำลังจะเข้ามานะ เออ นะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างเลิศ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีอยู่นะ ในช่วงจังหวะเวลานี้ โอ้โห มาดูกันสิ ข่าวดีเรื่องใดอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักจ้า กัลยาณมิตรดี ความรัก โอ้โห คู่รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคนรักมาให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งกัลยาณมิตรที่ดีมาให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่ง คนช่วยเหลือมาให้นะ การพูดคุยตกลงเจรจาเรื่องใดๆก็ประสบความสำเร็จ การงาน การสัมภาษณ์งานก็ประสบความสำเร็จ การพูดคุยเรื่องการงานก็ประสบความสำเร็จ หรือคู่ของคุณอาจจะมีการ support อุปถัมภ์ช่วยเหลือกันในเรื่องการงานก็ได้นะ หรือบางคนก็อาจจะมีจังหวะโอกาสที่จะมีความรักดีๆ เออ ได้เริ่มต้นพัฒนาความรักพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้ในทางที่ดี โอ้โห สองถ้วย two of cup two love two luck นะ ไพ่ถ้วยขึ้นมา ไพ่คู่ขึ้นมานะ สิ่งดีกำลังเกิดขึ้น พูดคุยตกลงเจรจาประสบความสำเร็จนะ เออ นะ มีการมอบ อ่า มีการหยิบยื่นสัมพันธไมตรีดีๆให้กัน หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันเกิดขึ้นด้วย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะมีคนมามอบข่าวดีให้ ไม่รู้ละนะ ว่าอาจจะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรก็แตกต่างกันไปนะ ใครรอข่าวดีเรื่องการงาน คุณก็กำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องการงาน ใครรอข่าวดีเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณก็กำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไพ่สองถ้วยเนี่ยคือสิ่งดีๆกำลังจะมีการหยิบยื่นมาให้ซึ่งกันและกัน โอ้โห เป็นไพ่ที่ดีอะนะ บริวารดีเนาะ กัลยาณมิตรดี เพื่อนฝูงดี หุ้นส่วนดี อือหือ อ่ะไพ่ใบต่อไปเรื่องดีๆใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกโอ้โห การงานโดดเด่นนะการงานโดดเด่นเนาะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความภาคเพียรเป็นคนมีความพยายามเป็นคนที่เออกำลังต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับเรื่องราวหรือจัดการแก้ไขเออกับสิ่งใดๆเนี่ยได้เออการจัดการแก้ไขกับปัญหาชีวิตจัดการแก้ไขกับเรื่องราวของการงานนะการรู้จักรู้จักแก้ไขเหตุการณ์หรือสถานการณ์เฉพาะหน้าได้หรือว่าเป็นคนที่เป็นคือมองเห็นพลังงานของคนเก่งอ่ะคนเก่งคนเก่งคนมีความภาคเพียรคนมีความพยายามเออเนาะคนที่พยายามต่อสู้กับโชคชะตาพยายามต่อสู้เพื่อให้คุณน่ะประสบความสำเร็จแล้วถามว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหมในสิ่งที่คุณพยายามในสิ่งที่คุณพยายามต่อสู้เพื่ออยากไปถึงบรรลุเป้าหมายอยากไปถึงในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนาอ้าสำเร็จนะสำเร็จและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยช่วยเหลือด้วยนะคอยคุ้มครองคุณด้วยนะบอกได้เลยนะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างเลิศเนาะคนเก่งเห็นไหมคนมีความภาคเพียรคนมีความพยายามคนมีความสามารถคนที่มีความวิริยะอุตสาหะเออในการตั้งจิตตั้งใจอ่ะในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและถามว่าสิ่งตรงนี้ของคุณเนี่ยกำลังจะบรรลุเป้าหมายมาบรรลุนะคุณสามารถเนี่ยเห็นไหมตั้งใจในสิ่งที่ทำไม่ว่าคุณกำลังตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งใจพัฒนาตนเองตั้งใจอ่าอ่าตั้งใจกำลังจะทำหน้าที่ธุรกิจการงานหรือว่าตั้งใจจะทำสิ่งใดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเพื่อให้ไปสู่เกณฑ์ที่คุณหวังเอาไว้เออคุณกำลังจะได้ดั่งใจปรารถนาคุณกำลังจะได้ดั่งใจหวังคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะ อ่ะ สิบเหรียญเอ้ยสิบถ้วยแล้วก็สิบดาบ สิ้นสุดเคราะห์กรรมเนาะคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยดวงชะตาของคุณเนี่ยกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยคนที่เจ็บที่ป่วยที่ไข้ก็จะสุขภาพดีขึ้นนะคนที่มีปัญหาชีวิตคนที่ชีวิตล้มเหลวหรือว่าคนที่เคยเจออุปสรรคเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวที่ไม่ดีนะกำลังจะสิ้นสุดนะดาบเล่มสุดท้ายและเล่มที่สิบเนี่ยหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเจออะไรมาเยอะแยะเลยเจอปัญหาชีวิตมาเยอะแยะเลยเจอความเจ็บปวดรวดร้าวเนาะเจอเรื่องราวใดๆมาเยอะแยะเลยกำลังผ่านพ้นไปนะบางสิ่งบางอย่างกำลังจะฟื้นฟูกำลังจะดีขึ้นนะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเห็นไหมพูดถึงการเปลี่ยนแปลงไพ่ Temperance ขึ้นมาเนาะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะช่วงจังหวะชีวิตของคุณเนี่ยสิ่งไม่ดีกำลังจะจบสิ้นเรื่องราวร้ายๆกำลังจะจบสิ้นวิบากเคราะห์กรรมอาจจะเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมร้ายอาจจะเป็นช่วงเคราะห์กรรมที่คุณเคยประสบพบเจอมาอาจจะเป็นกรรมที่เคยสร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาติหรือตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยที่คุณเคยเจอมาเนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นดวงกำลังจะพลิกผันนะเป็นดวงที่สิ้นสุดเรื่องราวร้ายๆสิ้นสุดปัญหาชีวิตนะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะการงานก็จะพลิกฟื้น สมมุติว่าการงานก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหามีการงานที่ติดขัดมีเรื่องราวสะดุดมีอะไรที่มันแบบเป็นอุปสรรคอ่ะเออจะพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้นนะสำหรับเรื่องการงานนะอ่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะการเงินอ่าการเงินใครติดขัดนะเขาบอกว่าความภาคเพียรความพยายามที่คุณกำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะให้บรรลุเป้าหมายไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปในทางที่ดีความยากลำบากกำลังจะสิ้นสุดลงเนาะความขาดแคลนกำลังจะสิ้นสุดลงสำหรับเรื่องการเงินนะอ่ะคนเก่าๆพลังงานเก่าๆอาจจะมีเวียนกลับมานะแฟนเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าเนาะอาจจะมีเวียนกลับมานะหรือบางคนกำลังจะได้รับของขวัญกำลังจะรับของมีค่าบางคนจะมีคนหยิบยื่นเออสิ่งดีๆมาให้หยิบยื่นความรักมาให้หรือกำลังจะหยิบยื่นเออ ได้ของอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ของมีค่าได้เงิน ได้เงินหรือกำลังจะได้ของขวัญหรือบางคนจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองก็ได้นะหรือบางคนกำลังจะมีเซอร์ไพรส์แบบมีคนนำของขวัญของมีค่ามาให้ก็ได้ด้วยนะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะบอกได้เลยว่าเกณฑ์ชะตาของคุณในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เออมันจะได้รับสิ่งดีๆอ่ะได้รับเรื่องราวดีๆอ่ะมันเป็นดวงของคนที่กำลังจะหมดเคราะห์อ่ะเออนะกำลังหมดเคราะห์อ่ะการเงินสิ่งที่รอคอยนะกำลังจะสมหวังกำลังจะประสบความสำเร็จนะการเงินจะดีขึ้นนะความสุข ความสุขความสมหวังทั้งเรื่องการเงินจะดีขึ้นคุณจะสมหวังเรื่องการเงินคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกณฑ์ดวงชะตาของคุณเนี่ยใครลงทุนใครต่อยอดเงินใครลงหุ้นส่วนอะไรเอาไว้เนี่ย คุณเนี่ยจะได้ผลตอบแทนหรือว่าเออคุณน่ะเออเขาเรียกยังไงอ่ะ ไปไปทำธุรกิจเออทำธุรกิจการต่อยอดการซื้อหุ้นการลงทุนเห็นไหมคุณจะได้กำไรนะคุณจะได้กำไรสิ่งที่คุณรอคอยคุณไม่สูญเปล่าในการรอคอยคุณไม่ผิดหวังในการรอคอยแน่นอนคุณกำลังจะประสบความสำเร็จคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอยในเร็วๆนี้นะการงานจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือเจ้านายอุปถัมภ์ช่วยเหลือเออมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือเกิดขึ้นเออในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นเนาะบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะบางคนได้เขาเรียกยังไงอ่ะได้มีเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็ได้นะไพ่ ราชาไม้อะเออเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการระดับคิงระดับบิ๊กอะไรอย่างเนี้ยเนาะระดับสูงระดับบนเออเป็น ซี อี โอ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะสิ่งที่รอคอยจะสมหวังนะการงานก็จะมีคนช่วยเหลือด้วยบอกได้เลยนะ อ่ะ เห็นไหมราชาไม้แล้วก็มา The Emperor เลย บางคนได้บรรจุเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ บางคนเจ้านายรัก บางคนเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย บางคนเป็นลูกรักของเจ้านายด้วย เออ บางคนผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูด้วยนะ เป็นไพ่ The Emperor The Emperor คือความมั่นคง The Emperor คือความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ที่ครบครัน ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ความรักที่สมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น เออไพ่คุณค่อนข้างดีอยู่นะ เออ เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ อ่า เทพีพระจันทร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท้ายสำรับเป็นสามเหรียญ โอ้โห ไพ่คุณดีอะ ไพ่คุณดีอ่ะ การเงินจะดีอ่ะ มีโชคการเงินผู้ใหญ่ให้โชค ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เจ้านายรัก เจ้านายเอ็นดูนะ บางคนบรรจุ บางคนได้อ่ะปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้น เออ เห็นไหม เป็นระดับบนนะ เออ ประมาณนี้เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ช่วงนี้ดูดี ช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยนะ สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ความรักดีๆ ความรักที่ชัดเจนก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วยสำหรับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะ โอเคนะ นี่คือเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ โชคดีทุกคนสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะ สวัสดีจ้า